หลังจากที่ไอ้กิจกับกับพวกนะสู้ทองดีไม่ได้ไหมลองทองดีเตะมาต่อยปากแตกคิ้วแตกแล้วโดนฟันศอกแล้วก็ตายข้างนึงก็ ไอ้เนี่ยแดงก่ำเลยนะเป็นข้อเลือดเลยอ่ะ คือก็ไปฟ้องครูเมฆ เดินเข้าไปหาครูเมฆครูเมฆกำลังนอนดูปลากัดอยู่นะคือเอาไอ้ที่บังออกอ่ะปลากัดกำลังพองกันสวยงามเลยนะนอนดูอยู่เพลินไอ้พวกนี้เข้ามาฟ้อง ครูเมฆก็ลุกขึ้นมาเลยพวกนี้บอกเนี่ย ไอ้ทองดีอ่ะมันเร่งพวกผมเนี่ยเนี่ยดูบาดเจ็บหมดเลย แต่ครูเมฆเนี่ยรู้รู้นิสัยหลานตัวเองอะนะรู้รู้นิสัยลูกหลานตัวเอง ก็เลยถามว่าเองกี่คนสี่คนสี่คนเองสู้ทองดีมันคนเดียวไม่ได้แล้วยังมีหน้ามาฟ้องอีกเหรอมึงไม่อายคนอื่นเขาเนี่ยมึงเป็นหลานกูนะ แล้วกูบอกให้มึงฝึกมวยนะมึงสนใจฝึกไหมให้เตะต้นกล้วยมึงก็เตะย่อแยะย่อแยะต้นต้นกล้วยเน่าแล้วยังไม่ขาดเลยมึงเห็นไหมทองดีอ่ะ วันหนึ่งสามสี่ต้นเตะขาดหมด กูบอกมึงแล้วไงให้มึงฝึกมวยให้ดีแล้วมึงก็สู้มันไม่ได้เห็นไหมล่ะก็มึงไม่มีฝีมือไง ไม่สนใจฝึกซ้อม มึงไปเลย มึงไปเอาใบพลูนะตำกับเหล้าโปะรักษา คือสมัยก่อนเขารักษาแผลสดด้วยกันใช้ใบพลูนะตำกับเหล้าหรือไม่ก็เป็นพวกไอ้ใบ สาบเสือ อ่าตำกับเหล้าแล้วโปะ ผสมน้ำผึ้งหน่อยก็ได้โปะแผลสดนะ นะ มึงไปเลยแล้วพรุ่งนี้มึงซ้อมให้หนักเลยนะไม่งั้นมึงเป็นอย่างเงี้ยนะมึงสู้ใครก็ไม่ได้หรอก เสร็จแล้วพวกไอ้กิจก็ไปหาใบพลู คือหาสมุนไพรนะมาบดยา แล้วก็ใส่เหล้านะแล้วก็โปะปากโปะ โหนกแก้มอะไรแบบเนี้ยช่วยกันรักษานะ ทีนี้ครูเมฆก็ เดินไปหา ทองดีเลย ทองดีนั่งอยู่ที่เดิมนะแต่ก็คิดหนักเพราะว่า กลัวว่าคือ ไอ้พวกนี้เป็นลูกหลานครูไง ลูกหลานครูเมฆนะก็กลัวว่าครูเมฆเนี่ยจะไม่ชอบแบบว่าจะโมโหอะไรประมาณนี้นะครูเมฆเดินเข้าไปหานะ ทองดีเอ่ยปากจะพูดครูเมฆบอกเฮ้ยไม่ต้องพูดหรอก ทองดี ข้าเข้าใจเอง ข้าเป็นครูมวยมานานแล้วนะเองนี่ไม่ธรรมดานี่หว่า ไอ้สี่คนเอาเองไม่อยู่เนี่ย แสดงว่าเองไม่ธรรมดาแล้ว เองไม่ต้องไปคิดมากหรอกไอ้พวกเนี้ยนะ นิสัยมันเป็นอย่างเงี้ยให้มันโดนแบบนี้บ้างมันจะได้เข็ดนะ เองไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยครูไม่ว่าอะไรเองแล้วเองซ้อมให้ให้หนักกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวครูจะปล่อยวิชาให้หมดเลยแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสนะขึ้นเวทีเดี๋ยวเดี๋ยวครูพาไปเองฝึกให้เต็มที่นะทองดี ทองดีบอกครับ